เมื่อไรก็ตามที่ลูกค้าต้องทำงานกับสารเคมีรุนแรง แล้วก็มีความเสี่ยงมากเจ้าชุดตัวนี้คือคำตอบ ทีม safety ของเราขอนำเสนอชุด Level C ชุด Level C เนี่ยยังสามารถกันเชื้อไวรัส หรือละอองกัมมันตภาพรังสีได้ด้วย ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันจะเคลือบภายนอกเนี่ยมันจะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งทำให้สารเคมีเนี่ยไม่มีวันเข้ามาในร่างกายได้ ผ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังทั้งเคลือบและกันแรงฉีกขาดได้เยอะ ตัวจุดต่างๆเนี่ยที่เป็นการเย็บมันก็เป็นบาวเซียมไว้ น้ำหรือของเหลวเนี่ยจะไม่มีเข้าตามรอยเย็บ ตัวด้านเป้าเนี่ยก็จะเย็บแบบ 3 ส่วนทำให้การเคลื่อนไหวการลุกๆนั่งๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องการฉีกขาด มีตัวคล้องนิ้วอีกชั้นหนึ่งก็คือทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เวลาคล้องกับถุงมือว่าชุดยังไงก็อยู่กับตัวซิปเนี่ยจะเป็นซิป 2 ชั้น ชั้นแรกเปิดเข้าเปิดออก และด้านในก็ยังมีแผ่นกาวไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่ง กรณีลูกค้าต้องการจะเสริมสร้างความมั่นใจอีกชั้นหนึ่ง แต่ละ layer ก็จะมีแผ่นกาวอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังได้กันไฟฟ้าสถิตได้ด้วย ใช้ในงานการแพทย์ได้ ชุดที่ได้มาตรฐาน Type 3 Type 4 Type 5 ก็คือพูดง่ายว่ากันของเหลวในระดับพุ่งแรงก็ไม่เป็นไร แต่เจ้าตัวเนี้ยกันได้ถึง Type 3 ก็คือพูดง่ายว่าแม้แต่ฉีดหรืออัดเข้าไปแรงๆ น้ำก็ไม่ซึมการป้องกันเนี่ยอยู่ในระดับขั้นสูงเลยนะครับ หากหน้างานตรงไหนเนี่ยมีหน้างานอันตรายทั้งของเหลวสารเคมีแล้วก็แม้ว่ากระทั่งเป็นเชื้อโรคเชื้อชีวภาพทางการแพทย์เจ้าตัวเนี้ยก็คือคำตอบ ทีม safety ของเราเนี่ยจัดจำหน่ายชุดป้องกันสารเคมีและอุปกรณ์ safety อื่นๆ ครบวงจรติดต่อเราได้ขอบคุณครับ